สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันเช้าๆ มาถ่ายอัปเดตมะอึกค่ะพี่น้อง ฝนตกลงมาแล้วก็มะอึกดูกำลังเป็นลูกค่ะ รุ่นที่แล้วครูคมพันธ์เก็บไปหมดแล้วค่ะเนี่ยเหลือลูกเดียวค่ะ ดอกสวยเลยค่ะ ดอกเหมือนมะเขือเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เช้าๆบรรยากาศแจ่มใสค่ะ กับต้นมะอึกที่สวยงามดูช่อดอกค่ะป๊าด สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะกำลังเป็นลูกเล็กๆนี่ค่ะ นี่ค่ะกำลังติดลูก สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากันเบิ้งค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ลูกน้อยๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวคมพันธุ์จะมาถ่ายอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี